วันนี้เสนอตอน พระมหาเถระเมิ่งชาน พระมหาเถระเมิ่งชาน พระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ชาวจีนในยุคสมัยของเรา ท่านเล่าว่า ท่านมีพระอาจารย์อยู่รูปหนึ่ง พำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่ง พระอาจารย์ท่านนี้มิได้สวดมนต์ภาวนาตามพิธีกรรมที่ปฏิบัติกันในวัด ไม่ปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ท่านใด ท่านปรารถนาที่จะสร้างวัด แต่ไม่มีสานุศิษย์คอยสนองเลย แล้วท่านทำประการใด ท่านสวดภาวนาถึงพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ทุกวัน ด้วยจิตใจที่แน่วแน่เป็นเวลาถึงสามปี จนวิบากกรรมด้านอกุศลของท่านค่อยจางลง บังเกิดกุศลกรรมนำพา จึงมีสาธุชนชั้นสูงชาวปักกิ่งคนหนึ่ง เห็นท่านปฏิบัติด้วยจิตใจที่แน่วแน่ จึงเกิดความศรัทธา จึงสร้างวัดถวายให้ท่าน โดยสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในคราวเดียว นี่แลคือพลังของการมีธรรมบาลคอยพิทักษ์รักษา ข้อมูลจากอารามมหากรุณาพุทธาลัย โรงเจวัดสว่างอารมณ์